อ่า ข้อหนึ่งในการเทคนิคในการเลี้ยงนะครับ ข้อมูลที่ควรรู้ก็คือ สาเหตุที่ทำให้กุ้งตายโดยที่ไม่ใช่เรื่องค่าน้ำนะครับ หนึ่งสำคัญเลยคือต้นไม้ ต้นไม้ในตู้ที่เราใช้เนี่ย ถ้าเลี้ยงตู้กุ้งจริงๆ ผมจะแนะนำให้ใช้พวกกลุ่มต้นไม้ที่เป็นเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เพราะว่าเราสามารถมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเราจะไม่มีปรสิต พวกหนอน พานาเรีย ปลิง หอย พวกนี้มันจะทำให้เรากำจัดในตู้กุ้งยากนะ เพราะยาที่ฆ่าพวกนี้กุ้งแพ้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้นไม้ที่ต้นไม้น้ำเนี่ยที่เขาเพาะพันธุ์มาเนี่ยเขาจะมีการใส่ยาฆ่าหอยบ้าง เพราะฉะนั้นในการเลือกต้นไม้ หนึ่งคือเลือกต้นไม้ที่มีกุ้งอยู่ในตู้นะครับ ถ้าเราจะใช้ แล้วก็ยาฆ่าแมลง ยากันยุง ยาฆ่าปลวก สีทาบ้าน น้ำหอมที่มือ พวกนี้นะครับ สารเคมีทั้งหมดที่ทำให้ระคายเคืองกุ้งเขาจะแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปกป้องตู้เราจากสิ่งพวกนี้ เพราะว่าเวลาที่โดนคือไม่ว่าจะมีกี่ตัวจะตายไปจนเกือบหมดเลยนะครับ ถ้าจะสังเกตง่ายๆว่าตายจากสารเคมีคือกุ้งจะตายพร้อมกันภายในเวลาวันเดียว อย่างเช่นมีคนมาฉีดปลวกที่บ้าน อ่า จะเห็นเลยว่ากุ้งบินว่อนเลยนะครับ แล้วก็ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ตายหมดทั้งตู้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นข้อที่ควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ หรือต้นไม้ที่มียาฆ่าหอยปักไปแค่ก้านเดียวนะครับ วันรุ่งขึ้นก็อาจจะ ไม่ไม่เหลือกุ้งในตู้เลยนะครับ ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ